ที่นี่สถานีบ้านช่องผู้โดยสาร
ขอกราบสวัสดี FC ผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วครับ ต่อกันด้วย EP 2 จาก EP ที่แล้วนะครับทำขบวนจากสถานีชุมพรถึงสถานีสุราษฎร์ธานี EP นี้จากสถานีสุราษฎร์ธานีไปถึงสถานีชุมทางทุ่งสงนะครับ แล้วก็ลงเปลี่ยนเวรทำการจากสถานีชุมทางทุ่งสงไปสถานีกันตัง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ว่าผกรจะเป็นใคร ทุกคนอาจจะรู้จักนะครับผกรคนนี้เดี๋ยวค่อยรอไปลุ้นเอาท้ายคลิปนะครับ ว่าเขาจะเป็นใคร พร้อมแล้วก็เตรียมตัวมารับชมบรรยากาศกันได้เลยครับ แต่ก่อนรับชมโปรดช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมเชิญรับชมกันได้เลยครับ
ได้แหละ แต่ว่าเราต้องดูคู่แข่งด้วยไหม3.50โอเคนะได้นะ
6 คันกับ6 คันกว่า
ใช่ใช่ลองดู โอเคโอเค
4 คันกว่า
ไม่ได้อยู่ตอนนี้
4 2 คัน
1502
เขาพลูออกมาอยู่ที่ทาง50ครับ50เขาพลูแล้ว บ้านมา
ลูกของลูก167 2
เขาพลู2ครับ
1502ของลูกถูกต้องไหม
ครับ1502รางหลีกเรียบร้อยครับ
ครับรับทราบของครับ นี่ตามมา
รถเยี่ยมลากเลยลากได้เลยก็
02 ฝาหน้าจอจริง ครับรับทราบครับ
หน้าไม่มีสินค้าลงครับ ไปมด167ออกไป07เครื่องหมายเรียบร้อยครับ
พี่บอยไปเลยรถติดได้เหรอ
เล่ได้ไหมเทป
ในกรุงเทพมันดูว่าพวกหวานะ
เล่เรื่อยๆคนไม่คือยังไม่ ยังไม่แคบ แต่ถ้าว่า
เล่ที่มันทำมาแล้วอ่ะ
อันนั้นเลย
ไม่ต้องมาเดี๋ยว
แต่ประเภทนั้นโอเคเลย ไม่อยากเพศ
เล่ที่มันทำสำเร็จมาแล้วดีว่า คอยเราไปมาเก็บงานได้เล็กๆน้อยๆที่เราไม่ชอบนะคอยมาเก็บ
เนี่ยบอกที่เนี่ยบอกต้องเกี่ยวโต้ ลาว
เดี๋ยวเกียร์ธรรมดาเลย
วินาศาสตร์167เรียงตัวลูกกลางก่อนครับ
ว่างเดี๋ยว
ไอ้นี่ตัวอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ ผ่านหน้า ผ่านหน้า ตอนนั้นอยู่
ตอนนี้ขบวนรถก็จะกำลังเข้าสู่สถานีนาสารนะครับ
มีคนเขาบอกว่าก่อนเข้าสถานีนาสาร
สะพานนี้เป็นสะพานที่แคบที่สุด
แต่ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าแคบที่สุด
ในเส้นทางรถไฟในประเทศไทยนะครับ ผมวิ่งเกี่ยวแค่สายใต้สายอื่นไม่เคยไปเลยไม่ทราบว่าสะพานนี้แคบที่สุดจริงหรือเปล่าฟังมาแต่เรื่องเล่า แต่ก็สายทั้งหมดที่ผมวิ่งมาจากสถานีชุมพรหาดใหญ่หรือไปตรังก็เห็นสะพานนาสารเนี่ยครับที่แคบที่สุดท่านใดมีข้อมูลเคยผ่านสะพานที่แคบที่สุดไม่ใช่สถานีนี้ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับ
ทราบพยาบาล ไม่ได้เลยใช่ไหมเราอยู่รู้เลย ไม่ไป
ตอนนี้ก็ขบวนรถกำลังจะผ่านสถานีพุพีนะครับเมื่อก่อนเป็นสถานีที่ทดลองจอดแต่ตอนนี้ก็ยกเลิกการจอดไปแล้วนะครับเดี๋ยวมีบางช่วงนะครับที่จะต้องสอบถามบคร.ว่าขบวนรถจอดสถานีไหนบ้างเพราะนานๆได้วิ่งสักครั้งนะครับขบวนรถเร็วที่167ในสมุดประกาศเดินรถของผมก็มีนะครับแต่แก้ไขไปแก้ไขมาเลยสับสนว่าจอดหรือไม่จอด
1,200,000
รถ167วันนี้นะขึ้นเครื่องเรียบร้อยผ่านได้เลยครับท่าน ครับผมหนึ่งครับ บ้านต้องมีลงหนึ่งชิ้น
อันนี้ เที่ยวดี
วิ่ง167วันที่1 1 2
เที่ยวดี
ดีครับ
ตอนนี้เป็น รถติดจอดนะ
นะ
รถติดจอดนะ
จอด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 แล้ว จอดจอดแล้วจากที่เดียว
อันดูมาผมกับเล่าเลย รถไปจอดจัดดี ก็มีไปจอดจัดดีลงไปเลย
มีก็ลึกกันแต่มันกันได้ด้วย
ได้เลยเลยครับไป
มีก็ แค่ออกไป 6 โล
ต่อมานี่เรา
ก็เป็นอีกหนึ่งสะพานนะครับที่ดูสวยมากสำหรับคนขับรถไฟสะพานนี้ก็เป็นสะพานก่อนที่จะเข้าสู่สถานีฉวางนะครับเมื่อก่อนเป็นสะพานเก่านะแต่ได้รับการปรับปรุงเมื่อไม่นานมานี้เองทำให้สะพานดูสวยงามมากๆและตอนนี้ขบวนรถกำลังจะเข้าสู่สถานีฉวางนะครับเป็นสถานีที่ขบวนรถจอดรับส่งผู้โดยสารและสินค้า
เลยหัวละ ถ้ามาทำอะไรกัน ยา
ตัดหญ้าก็มีบ่อยใช่
ได้จบไปแล้ว นิทานเรื่องนี้จบไปแล้วอวสานแล้ว
ผมมาใหญ่รู้ก็เวลาไว้ฟัง
ได้
ผมไม่มาที่ใหญ่ตอนนั้นมาที่
ไม่ที่
นาน
แต่งเรื่องจนเราเชื่อ ที่บ้านเลยอ่ะ ตาโตไป ไปบล็อกไปบอยว่าตาต้องจบโตไว้บอกคนนี้คนนี้ไอ้ยะ
ใช่
ชอบชื่ออยู่ เป็นที่บ้านเลยกูก็เชื่อเลยกันก็เล่น
เหล็กตอมเต้นเลยนะพี่ว้อยนะ
เรา เฮ้ยเลยเป็นเหล็กล็อกของแกเลย
กดตัดหญ้าเหรอ
ครับ ตอนนี้ขบวนรถก็กำลังจะเข้าสู่สถานีชุมทางทุ่งสงนะครับมีหลายสถานีครับที่ไม่ได้บันทึกวิดีโอจะเบื่อกันนะครับ
ซึ่ง เพราะกลัว
จอดเกือบทุกสถานีเลยนะครับก่อนเข้าสถานีชุมทางทุ่งสงแต่ไม่เป็นไรครับ ยังอยู่กันอีกนานเดี๋ยวจะให้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็มาลุ้นกันนะครับ ว่าภครที่จะรับเวรผมเป็นใครนะครับ แต่ก็มีสิ่งที่ลุ้นกว่านั้นนะครับสำหรับภครหรือช่างเครื่องก็เป็นหนึ่งคนในนั้นนะครับ
ผม
เป็นช่างเครื่องที่กำลังจะเตรียม
หนึ่ง
นานไหมตอนนั้น
พร้อมสอบพนักงานขับรถนะครับ
ปีได้ไหมที่เขา
สิ่งนั้นก็คือการนำขบวน
กี่เดือนได้
ได้แล้ว
รถเข้าสู่ปั๊มน้ำมัน
ได้แล้ว
เพื่อ
เติมน้ำมันเชื้อเพลิง บางคนคิดว่าการขับรถไฟยากแล้ว แต่สำหรับผมนะครับ การจอดให้ขบวนรถตรงกับหัวจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง เป็นอะไรที่ยากตื่นเต้นและลุ้นมากๆครับเรามาดูกันนะครับว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร
เดี๋ยว
167เดี๋ยวอย่าจอดเลยตอนนะครับ
ครับครับ
นี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเสียงกดดันนะครับ ที่บอกว่าอย่าจอดเลยปั๊มน้ำมันนะครับ ยิ่งทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับ
กดดันนักหน้าเลยอย่าจอดเลยตอนนี้
คือไม่พูดไม่พื้อเราเฉยๆพอพูดที่เฮ้ยมันจะปล่อยไหม
มัน
เจโนเจโนเจโน
ครับเดี๋ยวอย่าเลยตอนนะ
เรือ
ไอ้เฮ้ยได้ก็ เมาวัว ได้ เอาไปรถจอดก่อน ก่อน
223ถึงมา46ครับ อ๋อสนามครับ
ตอนแรกไม่ใช่ปลื้อนี่บอกว่าอย่าจอดเลยตอนนะครับมัน
มันกดดันเราอยู่ที่
สุดท้ายก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าใครจะรับเวรเรานะครับ นี่ครับเขาเดินมาแล้วนะครับ เดินมาอย่างมาดแมน
พอเราคนนั้นก็คือ
วัดดีกับผมกับบอมเบย์ส
พบ
ไปไหนครับวันนี้
เตชันกันอีกเช่นเคยนะครับ ใครยังไม่รู้จักพี่เขานะไปชมใน
ไปกันตังครับไปทำอะไรครับ
TikTok ดูนะครับติดตามพี่ๆเขาด้วยนะครับ
ไปเที่ยวไปเที่ยว วันนี้ <laughs>
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบวิดีโอไว้เพียงแค่นี้นะครับหากชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
อ่า ไปถ่ายได้เหรอ อ่า ไปกันดิ ไปกันดิ